สวัสดีทุกคนเลยนะครับวันนี้พบเจอกับบ่าวเคนวันนี้บ่าวเคนจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูลาบปลานิลอร่อยๆไปดูกันเลยเพื่อนๆว่าเครื่องเคียงเรามีอะไรบ้างชมกันได้เลยอันดับแรกนะครับก็จะเป็นนี่นะครับเพื่อนๆสะระแหน่นะครับเพิ่มความหอมหน่อยนะครับเพื่อนๆที่สองก็จะเป็นนี่นะครับเพื่อนๆหอมแดงซอยบางๆนะครับผมไปใส่นะครับส่วนอันที่สามนะครับเพื่อนๆจะเป็นใบมะกรูดหั่นบางๆนะครับเพื่อนๆนะครับผมส่วนอันที่สี่ก็จะเป็นต้นหอมผักชีหอมใบเลื่อยหั่นนะครับเพื่อนๆนะรวมกันเลยนะครับสามอย่างนะหอมๆเพิ่มความหอมนะครับผมพอหั่นผักเสร็จนะครับเราก็จะเตรียมหม้อเทเนื้อปลาลงไปนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะเตรียมลาบต่อไปนะครับผม
ไปดู อัน อัน
หลังจากนั้นนะครับเราจะมีอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆไปติดตามชมกันได้เลยครับหนึ่งเกลือนะครับเพื่อนๆใส่เกลือไปก่อนนะครับผมเพิ่มไอโอดีนซะหน่อยนะครับเพื่อให้อาหารเรามีรสที่นัวขึ้นนะครับเพื่อนๆอันดับที่สองก็จะเป็นพริกนะครับเพื่อนๆเป็นพริกนะครับพริกพึ่งคั่วใหม่ๆนะครับเพื่อนๆนี่หอมๆเลยนะครับเพื่อนๆเผ็ดๆหน่อยจะได้อร่อยนะครับกับข้าวเรานะครับผมต่อไปเป็นผงชูรสนะครับเพื่อนๆเพิ่มความอร่อยใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมากนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ใส่ก็ไม่อร่อยนะครับผมอันดับที่สี่นะครับเพื่อนๆเป็นมะนาวนะครับผม ใส่เพิ่มความเปรี้ยวจะได้อรรถรสในการกินนะเพื่อนๆเนาะ ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มากใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อยนะครับเพื่อนๆแต่อย่าลืมนะครับถ้าใส่มากเกินไปอาจจะขมได้นะเพื่อนๆให้พอประมาณนะครับผมประมาณอันดับที่ห้านะครับจะเป็นน้ำปลาสักหน่อยนะเพื่อนๆนะ เผื่อเกลือไม่พอน้ำปลามันจะได้หอมนะครับ น้ำปลานี่มันหอมนะครับเพื่อนๆนะต่อไปก็เป็นข้าวคั่วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเพิ่งคั่วใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนะ หอมเลยนะ ใส่เพื่อให้มันนะครับเพื่อนๆหอมกรุบๆนะครับเวลาเราเคี้ยวจะอร่อยได้อรรถรสหน่อยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่ คั่วหอมๆนะเพื่อนๆคนเข้าไปนะครับคุเลคุเลเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นจะเป็นยังไงหลังจากที่เราคุเลมาสักพักหนึ่งนะเพื่อนๆก็จะเข้าประมาณนี้เตรียมใส่เครื่องผักเคียงเคียงลงไปนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับใส่หอมแดงซอยลงไปนะครับเพื่อนๆนี่ตามด้วยใบมะกรูดนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับพี่น้องครับเพื่อนๆตามด้วยต้นหอมผักชีรวมนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะตามด้วย ใบสะระแหน่นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นสะระแหน่หอมๆนะครับปิดท้ายนะเพื่อนๆนะนี่ยังไงสีสันก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นนะครับให้เราคุเลคุเลหลังจากที่เราใส่ผักลงไปเสร็จนะเพื่อนๆนี่เราก็จะเตรียมคุเลให้เข้ากันนะครับนี่ สีสันก็จะประมาณนี้เพื่อนๆโหน่ากินมากเลยนะครับเพื่อนๆรสชาตินี่ไม่ต้องห่วงนะครับจัดจ้านแน่นอนนะเพื่อนๆนะนี่บอกเลย ไม่มีที่ไหนเหมือนที่นี่นะครับเพราะที่นี่ทำไม่เหมือนที่ไหนนะครับ ที่นี่ทำ เมนูแบบ ไม่มี ขีดจำกัดนะเพื่อนๆนะไม่มีสูตรตายตัวคิดจะทำอะไรก็ทำนะครับบ้านนี้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้เอาอาหารออกมามันอร่อยนะเพื่อนๆนะ อืมไม่มีสูตรตายตัวนะครับการทำอาหารนี่จะประมาณนี้เพื่อนๆโอ้โหน่ากินไหมครับมา
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมพอบ่าวเคนเก่านะครับ ผมพี่น้องวันนี้บ่าวเคนพามากินเลยพี่น้อง ลาบปลาลาบปลาไอ้ปลานิ่นพี่น้อง เป็นขอวันนี้ จัดให้เราด้วยนะครับนี่ เรื่องขอเบิ่งเด้อเอามาพี่น้อง แซ่บบ่าวเคนกับมือ โอ้เต็มเต็มกระติบเข่าเลย <laughs> เพิ่งหงหนึ่งแล้วบ้านนี้มา หายากได้มึง พี่น้องมาเบาไหลใหญ่ห้าง น้ำลาดปลานิล เอา อืม ซ้ำเสาร์วันอาทิตย์นี่พี่น้อง มื้อวันหยุดมื้อก็เลยมีเวลาเฮ็ด เฮ็ดให้เบิ่งพร้อมพี่น้องเดี๋ยวสิ มีวิดีโอให้เบิ่งก่อนนะไอ้ อืม หัวกับมีพี่น้องพี่ โตกับหัวมัน ต้มซดน้ำต่างหาก มันได้ขึ้นมาหรอก อืม ซื้อมาตรงมาขึ้น เอาเนื้อมาเห็ดลาบก็เลยเอา กระดูกกับหัวมันต้มสดน้ำ อืม ลองคอ <laughs> มาเข้าท้าพี่น้องลาบปลานิลกับสอง บ่าวเคนกำลังกินอยู่ประมาณ แปดเก้าโมงเช้า ยังเช้านะ ฝนมีอยากลิ้นอยู่ฝน มาพี่น้องมา อืม ลองคอ <laughs> มันติดคอ ทำยังไงล่ะพี่น้องเอา เอามาเนี่ย น้องชอบ แกงมันห้วน อืมเนาะ ครับขนาดนี้ กว่าสิได้กินบ่มันง่ายๆเด้เนี่ยลาบปลาเนี่ย หลายขั้นตอนขนาด อืม หัวก็บ่ถิ่มนะ ต้มกินได้ ว้า เอา มือบ่าวเคนพาพี่น้องมากินเนี่ยพี่น้อง แบบแซ่บบ่าวเคนนะครับผม เป็นขอมานะครับ ก้อยปลาเห็นปะ เอา ไอ้ลาบปลาเห็นปะมือบ่าวเคนได้จัดให้นะครับเป็นลาบปลานิลนะพี่น้องเนาะ เอามือว่าอะไรอย่างห่าง คือจอนะพี่น้องเนาะ อันไหนนะ หนึ่งการดูของท่านเท่ากับหนึ่งแรงผลักดันของผมนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมว่าเบิ่งคลิปให้บ่าวเคนนี่นะครับเด้อบ่าวเคนจะสร้างผลงานนะครับ พาพี่น้องมากินอย่างแซ่บๆหรือพี่น้องคนใดอยากแนะนำยังขอมาแนะนำขอมานะครับ คำบอกบ่เกินเนื้อก็แรงบ่าวเคนนะครับ บ่เกินเนื้อก็เงินในกระเป๋าก็สิเฮ็ดจัดให้นะครับ <laughs> ถ้ามันเกินก็นั่นก็สิจัดให้บ่ได้ก็ขออภัยนะครับ พี่น้องเนาะ เอาที่แบบ มันเป็นไปได้นะพี่น้องเด้อนะครับ เอา ครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ